ผมเข้าใจว่าพี่น้องได้ติดตามโครงการแจกเงินดิจิทัลของรัฐบาลเศรษฐานะคือความรู้สึกผมเองมันดูแล้วมั่วๆยังไงพิกลพิกลฮะเอาตั้งแต่ตอนหาเสียงคุณบอกว่าคุณจะไม่กู้สุดท้ายคุณก็จะมากู้เรื่องพรกหรือพรบและท้ายที่สุดกลายเป็นว่ามาแฝงไว้ในเงินงบประมาณของแผ่นดินรวมทั้งจะกู้เงินจากธกสแค่นี้ก็ถือว่ามั่วไปแล้วนะแล้วนับภาษาอะไรครับพี่น้องบอกว่าแต่ก่อนบอกหกเดือนจะได้ตังค์แต่ตอนนี้เปลี่ยนนะฮะว่าเงินรอบนี้จะต้องหมุนเป็นสองรอบถึงจะเอาไปขึ้นเงินสดได้แต่จุดที่น่าแปลกประหลาดนั่นคือคำให้สัมภาษณ์ของคุณเผ่าภูมิซึ่งถือว่าเป็นกรรมการที่สำคัญคนหนึ่งและออกมาแถลงข่าวกับตัวนายกเศรษฐาด้วยให้สัมภาษณ์แล้วน่าตกใจฮะกลับกลายเป็นบอกว่าคนที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทนั้นต้องอยู่ในระบบการยื่นภาษีพี่น้องฟังนะฮะเพราะผมถือว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญเพราะคนระดับนี้ให้สัมภาษณ์แล้วมันเรื่องสำคัญมากครับ
ครับที่จ่ายภาษีอะฮะคุณต้องเป็นคนที่ไม่อยู่ในอยู่ในระบบภาษียื่นแบบภาษีอะไรต่างๆ
โอ้ชัดเจน
อ่างั้นชัดเจนนะ
ฉะนั้นเราจะได้รู้รายได้ตรงนั้นนะครับ
อืมก็คือเป็นไปได้ว่าฉะนั้นแล้วพอทำออกมาเนี่ยอาจจะไม่ถึงห้าสิบล้านคนด้วยเพราะก็ปฏิเสธไม่ได้มีจำนวนไม่น้อยที่อาจจะอยู่นอกระบบในปัจจุบันนี้
อยู่ในระบบภาษี
ครับครับก็เราก็ต้องพยายามที่จะอ่าคือเจตนาของโครงการนี้นอกเหนือจากเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วก็การสร้างรัฐบาลดิจิทัลแล้วเนี่ยเรามีเจตนาในการที่จะดึงคนเข้าระบบภาษีทั้งในแง่ของประชาชนและในแง่ของร้านค้านะฮะนั่นคืออีกอีกวัตถุประสงค์หนึ่งที่ซ่อนอยู่เพื่อที่จะทำให้
อ่า
อ่าคนเข้าสู่ระบบภาษีให้เยอะที่สุดนะครับ
ค่ะ งั้นถามแบบชาวบ้านชาวบ้านสมมติว่าเป็นคนขับรถแท็กซี่ แล้วเราก็ไม่ได้ยื่นแบบภาษีหรือรายได้เราก็ขับบ้างหยุดบ้างอะไรแบบเนี้ยเราจะมีสิทธิ์ได้ไหมคะ แต่เราอยู่ในเงื่อนไขเลย รายได้เราชัวร์ๆแน่นอนขับแท็กซี่ขับบ้างไม่ขับบ้างเนี่ยไม่เกินเจ็ดหมื่นต่อเดือนแน่นอน แล้วก็เงินห้าแสนในบัญชีก็ไม่มี อันนี้จะรับมีสิทธิ์รับหนึ่งหมื่นไหมคะ
ก็เรายึดในรายได้ของสรรพากรเป็นหลักนะฮะว่าเป็นรายได้พึงประเมินตามมาตราสี่สิบนะฮะทั้งแปดทั้งแปด
อ่างั้นจบ
อืม
ประเภท
ค่ะ
อืมแล้วทีนี้เนี่ยก็แปลว่าอาจจะไม่มีสิทธิ์รับหนึ่งหมื่นบาทตรงนี้หรือเปล่า
ครับก็คุณต้องเป็นคนที่จ่ายภาษีอะฮะคุณต้องเป็นคนที่ไม่อยู่ในอยู่
โอ้ชัดเจน
อ่ะ
ในระบบภาษียื่นแบบภาษีอะไรต่างๆ
อืมอืม
อ่างั้นชัดเจนนะ
เนาะฉะนั้นเราจะได้รู้รายได้ตรงนั้นนะครับ
อืมก็คือเป็นไปได้ว่าฉะนั้นแล้วพอทำออกมาเนี่ยอาจจะไม่ถึงห้าสิบล้านคนด้วยเพราะก็ปฏิเสธไม่ได้มีจำนวนไม่น้อยที่อาจจะ
อยู่ในระบบภาษี
พี่น้องเห็นไหมครับระดับนายเผ่าภูมิเนี่ยที่ถือว่าเป็นกรรมการสำคัญแล้วมาร่วมแถลงข่าวกับนายเศรษฐาเนี่ยยังออกมาพูดเลยว่าคนที่จะมีสิทธิ์ได้รับเงิน หนึ่งหมื่น บาทต้องเป็นผู้ยื่นแบบภาษีผมว่าคุณมั่วหรือเปล่าฮะเพราะนโยบายที่คุณหาเสียงคุณบอกอายุสิบหกปีขึ้นไปมีสิทธิ์ได้รับ หนึ่งหมื่น บาทถามว่าเด็กอายุสิบหกปีพี่น้องเกษตรกรชาวไร่ชาวนาคนยากคนจนคนขับแท็กซี่ใครมายื่นแบบภาษีคุณรู้ไหมว่าขณะนี้เนี่ยปีที่ผ่านมาเนี่ยคนยื่นแบบภาษีคิดเป็นจำนวนคนประมาณสิบเอ็ดล้านคนเสียภาษีจริงๆประมาณสี่ล้านคนเศษๆและคุณเผ่าภูมิคุณมาให้สัมภาษณ์แบบนี้ได้ยังไงเพราะว่าคุณมั่วนะและอย่างน้อยก็พิสูจน์เห็นแล้วว่าคุณยังไม่ตกผลึกความคิดผมจึงไม่แปลกใจตอนที่คุณแถลงกันนะคุณบอกว่ามีรายได้ประมาณ แปดแสนสี่หมื่น แล้วก็คุณก็โยงไปว่าจากฐานเดิมก็คือเงินเดือน เจ็ดหมื่น สิบสองคูณเจ็ด แปดสิบสี่ คือ แปดแสนสี่หมื่น แสดงว่าคุณก็ต้องการจะเอาฐานของการยื่นภาษีเป็นตัวคำนวณแล้วอย่างที่บอกว่าประชาชนส่วนใหญ่ไม่ได้ยื่นแบบภาษี แล้วเขาจะได้ยังไงล่ะไม่ว่าคุณจะมาแก้ตัวยังไงก็แล้วแต่ผมมองมองว่าอะไรวันนี้พวกคุณยังไม่ตกผลึกความคิดมั่วไปมั่วมาขอย้ำนะครับการกู้เงินของพวกคุณก็มีความเสี่ยงที่จะผิดกฎหมายการที่คุณเปลี่ยนจากหกเดือนขึ้นเงินได้เปลี่ยนมาเป็นเงินหมุนสองรอบเอาไปใช้จ่ายสองรอบที่จะขึ้นเป็นเงินสดได้สิ่งเหล่านี้มันเอื้อต่อการทุจริตทั้งสิ้นผมย้ำเลยว่ายังไงก็เอื้อต่อการทุจริตดังนั้นถ้าเปลี่ยนใจได้เปลี่ยนใจก่อนที่พวกคุณจะมีโอกาสติดคุกครับ